ปลกต่างแดน
แซนวิชผลไม้สด เมนูสุขภาพ สวยหรู ดูดี แถมทำง่าย ขายดี ถ้าเรามีไอเดียดีๆ การทำอาหารขายก็ไม่ใช่เรื่องยาก บางอย่างใช้วัตถุดิบหาง่าย แต่ทำเมนูได้น่ากินเหลือเชื่อ ลองไปดูการทำแซนวิชผลไม้สดที่ใครๆก็ทำได้ ทำง่ายมาก แถมยังเชื่อได้เลยว่า ขายดีแบบสุดๆ เริ่มจากเตรียมผลไม้สดตามที่ต้องการ เช่น สตรอเบอรี่ องุ่น เป็นต้น จัดการล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อย เช็ดผลไม้สดให้แห้ง ใช้แผ่นพลาสติกถนอมอาหารวาง และนำขนมปังวางไว้ด้านบน จากนั้นบีบมายองเนสหรือครีมที่ต้องการในแซนด์วิช นำผลไม้สดมาวางเรียงประมาณ สาม ลูกต่อขนมปัง หนึ่ง แผ่น ปาดครีมโดยรอบให้เรียบ จากนั้นห่อด้วยพลาสติกถนอมอาหารให้เรียบร้อย และใช้ปากกาขีดทำตำแหน่งที่เราต้องการจะตัดให้ชัดเจน เมื่อผ่าขนมปังออกมาเป็นสามเหลี่ยม เราจะได้แซนด์วิชผลไม้สดตามที่ต้องการ สีสันน่ากิน แถมขายง่ายขายดีด้วย อย่าลืมกดหัวใจ กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณได้ดูด้วยนะคะ